กลายเป็นข่าวใหญ่ที่หลายคนกำลังจับตามอง สำหรับความสัมพันธ์ของซุปตาร์ตัวแม่ของวงการบันเทิงไทย อั้มพัชราภาไชยเชื้อ และแฟนหนุ่มไฮโซพกประธานวงศ์พรประภา เพราะมีข่าวลือหนาหูว่าทั้งคู่นั้นกำลังมีปัญหากัน เริ่มต้นจากที่อั้มพก ไม่มีภาพฉลองปีใหม่ร่วมกันเหมือนทุกๆปี โดยอั้มไปร่วมฉลองปีใหม่กับเอ ศุภชัยและเพื่อนๆ โดยมีคลิปที่เอ ศุภชัยโพสต์ลงอินสตาแกรมรัวๆช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พร้อมทั้งบอกด้วยว่าเป็นปีแรกที่ได้อยู่ด้วยกันในรอบหลายๆปี รักเธอนะคะ อั้มพัชราภา รวมถึงคลิปที่อั้มลงจากรถและพูดว่าเพื่อนต้องแอบเมาฉันแน่ๆ ฉันต้องแอบมาดู จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ทุกคนต้องเมาอยู่เพราะเรื่องฉันมันใหญ่มาก ฉันรู้ว่าทุกคนต้องเมาถึงฉัน ฉันก็เลยแบบเอ๊ะ จะนอนหลับอะกลัวพักผ่อนไม่เต็มที่ ฉันเพิ่งอาบน้ำและรีบพุ่งมาเลย ฉันต้องมาสังหรณ์ว่าเพื่อนต้องเมาเรื่องฉันแน่ ตากระตุกฉันต้องมาและอั้มก็โพสต์ ภาพและแคปชั่นถึงเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยว่า เมื่อเรารู้ว่าเพื่อนกำลังทอดปลานิลเรา เราต้องรีบไปหา และนอกจากนี้ยังมีคลิปร้องเพลงวาดไว้ โดยอั้มและเอได้ร้องเพลงด้วยกัน พี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้ โดยอั้มได้พูดกับตัวเองหลังจบท่อนนี้ว่า พี่กระเทยบอกแล้ว ก็บอกแล้วสอนไม่จำ รวมถึงอั้มตอบคอมเมนต์เพื่อนว่าจับมือเท่ากับเพื่อนท่องไว้ ส่วนทางด้านไฮโซพกได้เฉลิมฉลองปีใหม่กับครอบครัว เมื่อไปส่องไอจีของพก พบว่าอั้มยังติดตามอั้มอยู่ส่วนอั้มไม่ได้ติดตามพกแล้ว ซึ่งจริงๆอั้มเคยให้เหตุผลว่าตัวเองนิสัยเหมือนเด็ก เวลางอนกันก็กดเลิกติดตาม เลยตัดสินใจไม่กดติดตามเลยดีกว่า และจากข่าวร้อนนี้ทำเอาไฮโซพกประธานวงพรประภาทนไม่ไหว รีบแคปภาพข่าวดังกล่าว ที่มีการพาดหัวเรื่องมือที่สามลงอินสตาแกรมสตอรี่ส่วนตัว เขียนข้อความว่าใจเย็นครับพี่ๆ ผมขออยู่คนเดียวกับครอบครัวกับคินตะก่อนครับ ไปกันใหญ่ละ งงเบอร์สิบ ซึ่งเรื่องนี้ก็ใจหายเพราะวันเกิดอั้มไฮโซพกยังเซอร์ไพรส์อยู่เลย แต่เขาอาจงอนกันก็ได้เพราะเขาชอบงอนกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลขอให้เป็นแค่ข่าวลือ อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไรทีมงานเม้าท์มอยดาราจะรีบนำมาอัปเดตทันที